โอ้
อ่า
พี่ปาล์มนี่เป็นครั้งแรกที่เราลงมาอยู่ข้างล่างเวที
ใช่ครับ
เนื่องจากข้างบนแน่นมากค่ะ แน่นมากเลยค่ะเป็นศิลปินที่ร้องนำขอโทษค่ะหนูตัวใหญ่เองค่ะพี่อิด
<laughs> อ่ะ โอ้โห
<laughs> พร้อมไหม
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะ โอ้ยเสียงแค่นี้เองอะเขาจะมาร้องเพลงนี้เป็นแบบที่แรกด้วยอะหยุดเวลาไว้อะเราดูสิเสียงแค่นี้พี่ปาล์ม
นั่นน่ะดิ เออ อ่ะพร้อมไหมครับขออีกที
ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอพบกับตองวงการบันเทิง
การบันเทิ ง
สวัสดีครับพวกเราวงการบันเทิงนะครับ
สุดท้ายรักเรา ก็ต้องจบเท่านี้ ทุกนาที จากนี้จะเปลี่ยนไป เธอต้องก้าวตามเวลา ที่เปลี่ยนที่หมุนไป เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง
แต่ อย่าเลย ได้ไหม เลิกบอกว่าฉัน จะได้เจอกับคนในฝันกับรักที่ดีกว่า
เวลาเธอตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าฉันต่อจากวันนี้ จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร ให้ฤดูที่ผ่าน พาให้เธอนั้นพบ ภาพดีๆใส่หัวใจเพิ่มเติมแต่ฉันขอจำวันคืนทุกอย่างบนภาพเดิม ไม่คิดจะเริ่มกับใครแล้ว
โปรดอย่าเลยได้ไหม
ได้ไหม
เลิกบอก ว่าฉัน จะได้เจอกับคนในฝันกับรักที่ดีกว่า
เวลาเธอ ตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าฉันต่อจากวันนี้ จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอเพราะไม่ต้องการมีใคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะครับ หยุดเวลาไว้ครับผม เอาไว้ใช้บอกรักใครสักคนคนที่เรารักมากๆ แล้วก็ไม่มีทางลืมเขาได้นะครับ
อาจจะโดนใครหลาย ๆ คนนะครับ กับเพลงนี้